สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YUA Story of นะครับผม ก็วันนี้มาออกกำลังกายเหมือนเดิมนะครับ ช่องผมเป็นช่องเกี่ยวกับการออกกำลังกายนะครับ ผมไม่ได้ทำช่องเพื่อสอน การออกกำลังกายด้วยการโดดเชือกหรือออกกำลังกาย อื่นๆ แต่อย่างใดนะครับผมเพียงแต่ไทย วิถีชีวิตประจำวัน ในการออกกำลังกายของผมมาเฉยๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่แวะเข้ามาชมนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ สำหรับท่านที่ มีความคาดหวัง มากเกินไปนะครับ ก็ผมแค่เพียงแต่ เป็นแต่เพียงผู้ออกกำลังกายเท่านั้นนะครับผม ก็วันนี้นะครับผมจะมากระโดดเชือก อย่างต่อเนื่องนะครับ ประมาณ 20 นาทีนะครับ ก็ มาดูกันว่าจะเผาผลาญไปทั้งหมดกี่แคลอรี่นะครับ ว่าแล้วก็การกระโดดเชือก 20 นาทีเนี่ยกระโดดไปทั้งหมดกี่ครั้งนะครับผม ก็ขอบคุณสำหรับการเข้ามารับชมนะครับ ก็ผมก็จะสลับขาไปมาอย่างนี้นะครับ ก็มีอยู่ประมาณ 4-5 ท่านะครับ ที่ผมใช้อยู่ก็ อาจจะเป็นท่าเบสิกนะครับ ไม่ได้หวือหวานะครับผม ไม่ได้เป็นแบบ กระโดดแรงๆหรือท่าแบบยากๆนะครับ ก็ สำหรับ ท่านที่ต้องการออกกำลังกายด้วยการกระโดดเชือกก็สามารถรับชมได้นะครับ ก็จะกระโดดไปเนี่ยครับ อย่างต่อเนื่องเนี่ยครับประมาณสัก 20 นาทีนะครับ ก็ข้อดีของการกระโดดเชือกนะครับผมก็ทำให้หัวใจนั้นแข็งแรงนะครับ แล้วก็ ระดับการเผาผลาญ แคลอรี่ก็ สามารถทำได้อย่างสมบูรณ์แบบด้วยนะครับ ก็ใช้เวลาไม่มากนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือการกระโดดเชือกนะครับ ใช้พื้นที่เพียงเล็กน้อยนะครับผมไม่ต้องใช้สนามกว้างๆนะครับ อย่างเช่น การวิ่งนะครับต้องใช้สนามที่กว้างๆหน่อยนะครับ เพื่อที่จะ ทางระยะได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นการกระโดดเชือกก็ใช้แค่เพียง พื้นที่เล็กๆนะครับ ก็สามารถออกกำลังกายได้นะครับ แล้วก็ไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายนะครับผม แค่ซื้อเชือกมาแล้วก็รองเท้าคู่หนึ่งแค่นั้นนะครับ ก็สำหรับ ท่านที่ต้องการที่จะออกกำลังกายด้วยการกระโดดเชือกก็สามารถหา วิธีหรือ ท่าต่างๆใน YouTube หรือดูจากที่ของผมก็ได้นะครับ ก็ ของผมเนี่ยก็จะ อย่างนี้ครับ ก็จะกระโดดไปกระโดดมาประมาณนี้แหละครับผม ก็วันหนึ่งก็ใช้เวลาประมาณ 20-30 นาทีนะครับ ก็ โดยเฉลี่ยแล้วก็ของผมก็ วันละ 300-400 แคลอรี่นะครับ ก็เพื่อนๆลองคิดดูครับ ถ้าสมมติว่าทางนี้ต่อเนื่องทุกวันนะครับ มันก็สามารถช่วย ลดน้ำหนักด้วยได้ด้วยนะครับ แล้วก็สุขภาพก็ดีด้วย แล้วก็ระบบการหายใจก็ดีด้วยนะครับ ก็ต้องบอกว่าแรกๆอาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับ แต่ว่าสักพักหนึ่งถ้าร่างกายเราชินกับการกระโดดไปมากๆ ก็ประมาณ 20 นาทีก็ยังพอได้อยู่นะครับ ไม่เหนื่อยเท่าไหร่นะครับผม ก็ขอบคุณนะครับสำหรับ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะครับผม ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าคลิปนี้จะเป็น กำลังใจให้เพื่อนๆที่ ต้องการออกกำลังกายแล้วก็ เป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆนะครับ มาดูแลสุขภาพกันครับ สวัสดีครับ